พระเจ้าทรงกลับคืนชีพอย่างแท้จริง พระเกียรติและฤทธิ์อำนาจจงสืบไปเป็นนิจ สุขสันต์วันปัสกา แด่พี่น้องคริสตชนทุกท่าน วันปัสกาเป็นวันระลึกถึงการกลับคืนชีพขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า หลังจากที่พระองค์ได้อุทิศยอมรับทนทรมาน ถูกตรึงกางเขน และสิ้นพระชนม์เพราะความรักที่ยิ่งใหญ่ที่พระองค์มีต่อเรามนุษย์ทุกคน พี่น้องที่รัก ปัสกา คือความรอดแท้จริงของมนุษยชาติ ถ้าพระคริสต์เจ้าผู้ทรงเป็นลูกแกะของพระเจ้า ไม่ได้หลั่งพระโลหิตเพื่อเรา เราคงไร้ซึ่งความหวังใดๆ ชะตากรรมของเราและของโลกคงไม่พ้นความตายแน่นอน ทว่า ปัสกาได้หักเหกระแสดังกล่าว เพราะการกลับคืนชีพของพระคริสต์เจ้าเป็นการสร้างใหม่ เหมือนดังหน่อที่ให้กำเนิดต้นไม้ทั้งต้น ปัสกาจึงเป็นเหตุการณ์ที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ของเราอย่างลึกซึ้ง พร้อมกับชัยชนะแห่งความดี ชีวิตและการอภัย เราเป็นอิสระ เราได้รับความรอด ดังนั้น ให้เราร้องจากส่วนลึก แห่งดวงใจของเราว่า ให้เราร้องสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า ร้องชัยชนะอันรุ่งโรจน์ของพระองค์ พ่อจึงขอถือโอกาสอันเป็นมงคลและศักดิ์สิทธิ์นี้ ส่งความรักและความปรารถนาดีมายังพี่น้องทุกท่าน ขอพระเป็นเจ้าผู้สูงสุดได้ประทานพระพรให้ท่านและครอบครัว ได้มีส่วนร่วมในชัยชนะของพระองค์ ชนะต่อบาปต่อตัณหา การผจญ และความอ่อนแอของเรา ให้ท่านสามารถเจริญชีวิตตามคำสอนและแบบฉบับของพระเยซูคริสต์เจ้า พระอาจารย์ของเรา ทั้งในชีวิตนี้ และชีวิตหน้า โดยทั่วกัน สุขสันต์วันปัสกาแด่พี่น้องทุกท่าน สวัสดี